ยายอายุ 74 ปี เดินทางกลับบ้านพี่น้องครับ ตกใจพบหลุมระเบิดลูกบักย้ายอยู่บ้านครับ คุณยายวัย 74 ปีเดินทางกลับบ้านถึงบ้านพบหลุมระเบิดลูกปืนใหญ่อยู่หน้าบ้านเท่านั้นละนะครับว้ายยายสิเป็นลมต้องจกสมุนไพรลมบุญออกมาแกงหูดังจะค่อยรู้สึกสดชื่นครับ ตกใจขนาดวันต่อไป วันหรือว่าย่านลูกปืนนะมันระเบิดเพราะท่านระเบิดตกฝังอยู่ในดินก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ EOD มาตรวจสอบให้แน่ให้ยายแน่นะครับวันที่ 30 ธันวาคม 2568 มื้อนี้ครับคุณยายวัย 74 ปีอพยพจากหมู่บ้านเสาธงชัยตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะโดนกว่า 29 มื้อพี่น้องเกือบเดือนมื้อนี้ก็ได้รับอนุญาตให้เมื่อบ้านเมื่อซองกลับเข้าบ้านแล้วหลังจากมีข้อตกลงระหว่าง เฝ้าระวัง 72 ชั่วโมงซึ่งก็ผ่านมา2มื้อแล้วเด้มื้อนี้ก็มาครบแล้วละนะครบแล้วนะสถานการณ์ก็สงบอยู่บ่มีการยิงปะทะกันเพราะบันไดแม้จะยังบ่เชื่อใจกัมพูชาแต่ก็คิดถึงบ้านครับคิดฮอดหลายแล้วก็ขอพ่อเดินทางกลับมาถึงบ้านเท่านั้นล่ะพ่อหลุมขนาดใหญ่อยู่หน้าบ้านเข้าสุดเลยครับแจ้งให้ตำรวจ EOD เฝ้ามาตรวจสอบให้ยายแหน่น่ะสิได้นอนหลับสำบายจังหน่อยนี่สิบ่ได้หวาดระแวงเข้ามาตรวจทำลายให้นำแน่เด้อซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากครับเพราะว่าอยู่หน้าบ้านพอดีหากต้องจุดชนวนระเบิดนะครับทำลายบ้านแถวที่อยู่ใกล้ติดๆกันคงได้รับผลกระทบอย่างหลายแล้วก็หากจะเก็บไปจุดทำลายที่ทงหน้าจะขุดจังใดพี่น้องครับนะครับเพราะว่าน่าจะอยู่ลึกกว่า2 เมตรป้าดถั่วรอเจ้าหน้าที่มาตรวจก่อนโดยเมื่อเจ้าหน้าที่ EOD มาฮอดกับพ่อว่าลูกระเบิดแตกแล้วที่ใต้ดินลึกนะครับตอนนี้ก็บ่เป็นอันตรายอย่างโดยสังเกตนะครับรอยแตกของพื้นดินเป็นวงกว้างนะครับรอบหลุมและก็อีกหลุมหนึ่งที่หลังบ้านนะครับลูกปืนใหญ่ได้มาตกนะได้ระเบิดแตกเบิดแล้วเพราะว่าปอกลูกปืนนะเป็นเศษอยู่รอบๆหลุมนะครับคุณยายวัย 74 ปีแล้วชื่อว่าคุณยายสำลีครับอยู่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะยายยกมือไหว้ขอบคุณ บอกว่าดีใจขนาดเลยขอบคุณทุกๆเจ้าหน้าที่ บอกว่าลูกระเบิดแตกแล้วนะครับยายเพิ่งมาถึงบ้านเมื่อจักคู่นี้เองตอนนี้หลุมระเบิดลูกปืนใหญ่แตกแล้วคืนนี้กะจะได้นอนบ้านแล้วโอ้ยดีใจครับคุณยายครับส่วนนายคำจันทร์อายุ 60 ปีนะครับผู้บ่าวรุ่นน้องมาพ่อ ผมได้เบิ่งข่าวเห็นแม่ทัพภาคที่2ว่ามื้อนี้น่าจะจบแล้วแต่ก็หลุมก็ที่อยู่หลังบ้านก็เป็นหลุมใหญ่นะครับเป็นตะย่านขนาดนะครับมีคนขุดบ่อให้พร้อมที่ได้เก็บกักน้ำเอาปูนซีเมนต์ไปลงบ้านที่นี่ครับว้ายมีคนขุดสร้างให้แล้วนะครับเลี้ยงปลาพร้อมหมดแล้วนะตนก็อพยพออกไป จากบ้านหลังนี้ตั้งแต่พุ่นละวันที่7 ธันวาคม 2568ครับเพิ่งจะกลับเข้ามาบ้านมื้อเช้านี้นะครับถ้าเฮาอยู่บ้านก็บ่อพยพคือสิเจ็บหนักอยู่แล้วเบิ่งมื้อนี้นอนบ้านก็น่าจะนอนหลับแบบเหนื่อยๆนะครับเมื่อยหลายวันต่อไปหมาตนที่ ก็ยังเฝ้าบ้านอยู่กับมีแมวอีก3ตัวนี่หายไปไสก็บ่ฮู้นะคงตกใจเสียงระเบิดแล่นหนีกระเจิดกระเจิงนะครับไปลี้อยู่อันหม่องใดบุเหลียวนะพ่อละว่าโดยในตำบลเสาธงชัยเป็นตำบลสุดท้ายของ3อำเภอคืออำเภอภูสิงห์อำเภอขุนหาญอำเภอกันทรลักษ์นะที่อพยพออกไปอยู่ศูนย์พักพิงนะรับอนุญาตให้เดินทางกลับบ้านแล้วแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังเวลา 12 นาฬิกาของมื้อนี้น่าจะครบ72ชั่วโมงมาแล้วนะครับซึ่งกับประชาชนคนจำนวนหลายก็คาดหวังว่าจะจบจริงๆครับเอาละเอาละพอแล้วพอแล้วนะครับไม่ต้องอพยพอีกแล้วแต่หากบ่จบมีเสียงปืนใหญ่ขึ้นมายามใดก็พร้อมที่สิอพยพทันทีเพราะว่าของพระท่านเอาออกจากรถพระท่านจัดเข้าตู้อยู่เพิ่นว่านะครับเอาจังใดก็คอยติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับคนเฮาอยู่กับความหวาดระแวงก็บ่เป็นสุขเพราะปานใดล่ะผมว่าเนาะนะครับคนคิดบ่คือกันเขาคิดจังใดก็บ่ฮู้นะครับบ่มักบ่รู้ว่ามักแบบใดวันต่อไปนักท่องเที่ยวแห่เที่ยวเชียงใหม่พี่น้องครับใกล้ปีใหม่ก็คือมื้ออื่นนี่ล่ะเข้าดาวนะประชาชนและนักท่องเที่ยวถึงเชียงใหม่แล้วสถานีรถไฟเต็มทุกขบวนนะครับเนืองแน่นนะจนถึงวันที่5 มกราคมปีหน้าพุ่นละเพิ่นว่าวันที่30 ธันวาคม 2568บรรยากาศการเดินทางเจ้า ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับปี 2569 ที่กำลังสิมาฮอดเริ่มต้นขึ้นอย่างคึกคักอักโขครับตลอดเบิดมือเบิดเว้นสถานีรถไฟเชียงใหม่เนืองแน่นไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ทยอยกันเดินทางกลับภูมิลำเนาและก็ท่องเที่ยวในมือวันหยุดยาวๆที่จะเริ่มขึ้นในมืออื่นครับโดยขบวนรถไฟนะครับขึ้นเหนือจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะทุกขบวนถูกจองเต็มไปเบิดครับจนถึงมื้อนี้10 มกราคม 2569ส่วนขากลับหลังหยุดยาวครับเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ที่มีอยู่มือละ6ขบวนตั๋วถูกซื้อทุกที่นั่งเลยไปจนถึงพลวันที่5 มกราคม 2569พี่น้องครับนะฮะหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ครั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดขบวนรถพิเศษครับซอยการ โดยสารเพื่อรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2568 จนว่าฮอด 4 มกราคม 2569 เพื่อให้เพียงพอความต้องการและลดความแออัดในการโดยสารมันต่อไปโดยในเส้นทางสายเหนือมีการจัดเดินรถขบวนพิเศษที่ใส่รถนอนรุ่นนะครับ CNR ให้ บริการเพิ่มเติมในเส้นทางเชียงใหม่นอกจากนี้ก็ยังมีนะครับรถเร็วพัดลมนะครับ สำหรับเส้นทางศิลาอาสน์และกาที่ล่าสุดครับขบวนรถพิเศษจองเต็มไปฮอดหาดมกราคมปีใหม่หุ่นเดียวว่าเป็นธรรมดาครับเปิดมกรา2569ทั้งขาขึ้นขาล่องครับเต็มเบิดนะครับรถพิเศษที่เพิ่นจัดขึ้นมานักท่องเที่ยวจากสตูลบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่รู้สึกชื่นชอบและประทับอกประทับใจกับอัธยาศัยของคนเชียงใหม่เจ้านะครับและสถานที่ท่องเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อนปีนี้จึงได้ตัดสินใจพี่น้องครับนะฮะมาเที่ยวในช่วงหยุดยาวปีใหม่เพื่อสัมผัสกับความหนาวเย็นโดยวางแผนล่วงหน้ามากกว่า5 เดือนตั้งใจจะใช้ช่วงเวลาวันหยุดในการพักผ่อนและท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะสุขสมกับที่ตั้งใจเอาไว้นะครับโอ้ ขอให้มีความสุขเด้อทุกคนนั่นแหละครับเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองแบบนี้เทศกาลสำคัญสำคัญนะครับจะได้มีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นเถาะวันต่อไปนะฮะไปอีกจักข่าวหนึ่งครับนี่ก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวคราวเว้าสู่กันฟังนะครับบอกจีนแล้วทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเอามาเบิ่งครับมาเบิ่งบ่ายนี้ครับสีหศักดิ์จอแจงทูตต่างชาติยอมรับบอกจีนแล้วละทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดรอตรวจ สอบของใหม่หรือเก่า บ่อยากจะให้กระทบกับการหยุดยิง72 ชั่วโมง30 ธันวาคม 2568นายสีหศักดิ์ พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและกล่าวภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนภายหลังครบ72 ชั่วโมงของการหยุดยิงว่า
ถ้อยแถลงระดับผู้นำ นะครับ อย่างที่ รัฐมนตรีฮุนมาเนตออกมาพูดว่าการหยุดยิง ไม่ใช่หมายความว่าฝ่ายกัมพูชาแพ้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้นะครับ คือตอนเนี้ย คือ ถ้าตั้งคำถามอย่างเงี้ย เราก็ต้องถามกลับไปว่าใครเป็นฝ่ายขอหยุดยิงนะครับ แต่ผมคิดว่าให้ดีเนี่ยคือเราควรจะก้าวข้ามตรงนั้นไปแล้ว นะครับ มาทำให้การหยุดยิงนั้นมีความยั่งยืน
ก็ดีตอนนี้หยุดยิงแล้วนะครับส่วนกระทรวงการต่างประเทศมีการบรรยายสรุปได้ให้กับคณะทูตในประเด็นเรื่องของชายแดนอย่างใดนายสีหศักดิ์ระบุว่าตนจะบรรยายให้กับคณะทูตต่างชาติที่กระทรวงการต่างประเทศในช่วงบ่ายๆโดยมีการบรรยายถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่การประชุม นี่ GBC แล้วก็การที่ตนไปพ้อกับ สามฝ่ายครับนายหวังอี้ครับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศจีนที่นครคุนหมิงประเทศจีนกับนายปรักสุคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา ผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ฝากอีหยังกลับมาหรือบ่นายสีหศักดิ์ระบุว่าก็บ่ได้ฝากหยังได้ล่ะนะครับฝากมาให้ถึงเรื่องความปรารถนาดีเท่านั้นที่อยากสิเห็นสันติภาพในภูมิภาคและก็ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาให้กลับมาสู่สภาวะปกตินะครับนะผู้สื่อข่าวว่าในกรณีไทยเหยียบทุ่นระเบิดได้แจ้งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนทราบหรือบ่นายสีหศักดิ์กล่าวว่าเรื่องนี้ก็ต้องบอกคือกันบอกไปแล้วแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องไปตรวจสอบว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่หรือเก่าแต่เฮาบ่อยากจะให้เหตุการณ์นะครับพวกนี้กระทบต่อการหยุดยิงเพราะถือว่าทุกคนต้องเคารพปฏิบัติตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้นะครับคนไทยนี่นะฮะรับรองเคร่งครัดครับเคร่งครัดกับกฎระเบียบแต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าบ่รู้ว่าเป็นยังไงอันนี้บ่รู้นะครับแต่ว่าทางไทยนี่เอาละนะครับถึงตรงนี้แล้วเขาอยู่ในกฎในระเบียบตลอดบ่เคยละเมิดนะครับแต่ว่าทางพุ่นก็เริ่มคือเก่าแล้วครับหลังจากที่พักกินน้ำกินทาเขาแล้วนะครับพักเติมเสบียงเติมอาวุธเขาแล้วเนี่ยเขาอาจสิเคลื่อนไหวยั่วอยู่คือเก่าสูตรเก่าสูตรเดิมก็สิเป็นจังซี่ไปเรื่อยๆนะครับตะลิตวนพี่น้อง ที่อยู่นำแนวชายแดนครับต้องย้ายเข้าย้ายออกครับจังไดกันนะให้มันจบเถอะล่ะเอ้ยนะครับแม่นมื้อนี้ยังคบกันบ่ได้มื้อหน้าถ้าทำตัวดีขึ้นหรือว่าบ่มีหยังที่มันที่สิต้องน่ารังเกียจคือจังที่ผ่านมาก็อาจสิกลับมาคบกันได้ต้องให้เวลาเด้คือจังคนผัวเมียเลิกกันผู้บ่าวผู้สาวเลิกกันนะครับบ่แม่นเลิกปุ๊บมื้ออื่นมาดีกันพร้อมก็ท่านซุ่มที่เจรจาหรือว่าซุ่มที่สารแหน่เข้ามาก็กลายเป็นกินอาหารกระป๋องซะแล้วบัดทีนี้ <laughs> สดเพชรได้กีกันแตกสวดๆแม่นบ่มันก็ต้องให้เวลากันจักหน่อยในการรื้อฟื้นในการทบทวนนะครับอย่างน้อยๆจัก 20-30 ปีอาจสิกลับมานะครับมีความหักคือเก่าไปมาหาสู่บ้านพี่เมืองน้องก็ได้แม่นบ่พี่น้องว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องทำใจตอนช่วงใหม่ๆนะครับช่วงของก็เกิดเรื่องเกิดเล่าผัวเมียผิดกันเนี่ยอยู่ดีๆสิหันมาเฒ่านะกินส้มกินแซวกันบ่แม่นนี่ต้องหันหลังให้กันครับคั่วคางจนว่าคางเลินเบิดพู้นแล้วกว่าสิหันกลับมาเบิ่งหน้ากันแม่นบ่พี่น้องว่าไปอีกจักข่าวนึงครับนี่ก็อย.เตือนภัย ยาบำรุงธาตุปลอมยกเลิกผลิตตั้งแต่ปี46แล้วป๊าด46ปีนี้ปี68พี่น้องที่เข้า69แล้วยังมีขายอยู่บ่มาเบิ่งกันนะพี่น้องครับหลายคนเพื่อหลงไปซื้ออย.เตือนภัยยาบำรุงธาตุคนเฒ่าลืมไม้เฒ่าตาเจ้าของชูรูปงูเห่าเข้าข่ายเป็นผลิตภัณฑ์ปลอมยกเลิกผลิตตั้งแต่ 2546 ผลิตภัณฑ์ปลอมที่ว่างขายมีสารเคมีเป็นส่วนผสม30 ธันวาคม 2568 ครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยเปิดเผยผลการตรวจสอบตามที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้บริโภคเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยาบำรุงธาตุคนเฒ่าลืมไม้เฒ่า ตาคนเฒ่าลืมไม้เท้าเหรอตาเจ้าของชูรูปงูเห่าเนื่องจากผลิตภัณฑ์ยาตัวดังกล่าวมีการยกเลิกผลิตไปตั้งแต่ปี 2546 ครับถ้ามีว่างขายอยู่ท้องตลาดแสดงว่าของปลอมแต่เพราะว่ามียา ตำรับดังกล่าวนั้นออกวางจำหน่ายตามร้านค้าต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาซึ่งก็ได้ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาดำเนินการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับจากการตรวจสอบเพราะว่ามีการผลิตและขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาปลอมนี่ละณบ้านเลขที่ 176/2 ถนนประตูชัยตำบลเวียงอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาโดยพบวัตถุดิบอุปกรณ์การผลิตภาชนะบรรจุและ ฉลากยาแผนโบราณจำนวนหลายซึ่งกับสถานที่ผลิตและผลิตภัณฑ์ดังกล่าวกับไม่ได้รับอนุญาตจากอย.นะครับจึงเข้าข่ายการกระทำความผิดพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพ.ศ. 2562 มาตรา 58 วงเล็บ 1 ผลิตและขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอมต้องระวังโทษจำคุกบ่เกิน10 ปีครับแล้วก็ปรับบ่เกิน1 ล้านบาท ทั้งนี้ครับสสจ.พะเยาก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ผลิตแล้วจึงขอเตือนประชาชนให้ระมัดระวังการซื้อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอมและมีการใส่ ยาแผนปัจจุบันและสารเคมีเป็นส่วนผสมในยาดังกล่าวยังบ่ปลอดภัยวันต่อไปผู้ใดกินเข้าไปอาจสิเกิดอันตรายต่อร่างกายนะหรือว่าผู้ใดที่มีญาติพี่น้องยังกินอยู่นะเตือนเพิ่นบอกว่าว้ายเขาเลิกผลิตแล้วตั้งปี46พุ่นนะเตือนเพิ่นแน่เตือนเพิ่นแน่นะครับผู้ใดไปเห็นบ่สั่นก็ว้ายนะสูญเสียนะการสูญเสียนี่มันบ่สามารถย้อนเวลาได้เด้พี่น้องครับ